สวัสดีครับอยู่กับผม แอดอัดวิดีโอไร้ค่ากระจอกกระจอกเกมมิ่งทำไมถึงผมตั้งชื่อคลิปแบบนี้ สาเหตุอะไร เมื่อผมอัดเกม Roblox นะ แบบจะอัดเกมอยู่แม่งแม่งหลุดอ่ะ อัดเป็นสิบสิบรอบแล้วเนี่ย กูท้อใจเลยเนี่ย เออ ใครที่มีแอปอัดวิดีโอดีๆ หรือแอปล้างขยะดีๆ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วแถมทำไมคนดูแม่งไม่กดไลค์ให้กู ดูอย่างเดียว แม่งไม่กดไลค์เลย ผมไม่ได้มาสอนทำ TikTok Hack นะ ให้มารีวิว add-on จะรีวิว map Roblox นะ ไม่ใช่เดี๋ยวจะมาเล่น map Roblox Ben เทน แต่มันโหลด โอเค งั้นผมจะอัดเกม Minecraft แล้วกัน มันทนไม่ไหวจริงๆอะแบบทนไม่ไหว ทนไม่ไหวอะก็ต้องอัดเกม Minecraft นะ อ่ะ ไปอัดเกมเลย วันนี้จะมารีวิว add-on นะ add-on เป็น add-on Ben เทนนะ ที่จริงจะอัดเกม Roblox แต่มันอัดไม่ได้ นี่กูพูดซ้ำทำไมเนี่ย เออเออไปอัดเกมเลย โอเค ก่อนที่จะไปอัดเกมก็ขอรีวิว skin ของผมหน่อยนะ skin ที่ผมทำมานะ เป็น skin ร้อยยี่สิบแปด x ร้อยยี่สิบแปดนะ เออไอจุดสีเหลืองๆนี่ผมน่าจะ เออมือลั่นไปกดแล้วผมก็ไม่เห็นอะโอเค อันนี้ก็คือ skin ของผม skin ใหม่ ใหม่ล่าสุด ก็เกือบจะล่าสุดแหละ นี่จะมีนาฬิกา Ben เทนอ้าเอาใหม่เอาใหม่ไม่อันนี้อันนี้คือ skin ใหม่ของผมเป็น skin ที่มีใส่นาฬิกา Ben เทนนะ ใส่มาทำเพื่ออะไรวะ เออกูยังไม่เข้าใจเลย แม่งแถม หา skin สีดีแม่งทำแม่ง อะไรวะ แม่งทำแบบทำไม่ได้อะมันแบบทำไม่ได้อะมารีวิว add-on กันเลย เดี๋ยวแม่งจะคลิปยาวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนกด dislike อีก โอเค เดี๋ยวจะมารีวิว นาฬิกา Ben เทนกันเลย เอ้าทุบบล็อกทำไมเนี่ย เฮ้ย ทุบบล็อกทำไมวะเนี่ย ไป เราก็กดไปเออ ลืมไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่สิ โอ้ย สมองนี่ให้เรากดตรงนี้นะครับใครๆน่าจะกดเป็นแล้ว เราก็หาจุดตรงนี้นะหาเนี่ย หาเลื่อนเข้าไปสุดเลย เลื่อนเข้าไปสิ เกมแม่งจะค้างได้ไหมเนี่ย นี่เราก็จะเจอนะ นี่ให้เอาอันนี้นะ มันมันเป็นภาค Original Series นะไม่ใช่แบบเอา Alien Force Ultimate Alien นะไปเดี๋ยวกดไปเลย เอาเอาเอา What the fuck ดูสิ แม่งโมเดล สาม ดี สี่ ดี อ่ะตัวแรก Hisbus ตัวนี้ก็ ก็บินได้นะมีปีก e-data อยู่ อันนี้เพิ่งเล่นมานะคนอาจจะมีรีวิวอย่างเช่นคนต่างชาติหรือ คนคนประเทศเก่งอังกฤษเออลิ้นพันเลยอันนี้คือขันขังศัตรูด้วยไฟถ้าไม่มีศัตรูก็ ใช้ไม่ได้ มา นี่นี่เองฮิสปาร์ตมาเดี๋ยวผมจะโชว์บินสุดเท่ให้ดู โชว์บินสุดเท่ แล้วมันมีบั๊กด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันอ่ะ บินไม่ได้วะ ต้องบินสุดเท่ นี่บินสุดเท่ถ้าถ้าเขาเพิ่มผู้ไปด้วยเนี่ย แม่งบินอย่างไวเลยแต่นี่ไม่เพิ่มไง มาตัวต่อไป Diamond Head Diamond Head นะครับอือหือ ดีไซน์นี่แบบอย่างแน่ อันนี้คือ โล่ โล่แบบ กันเลยส่วนนี้ก็คือ skill พ่น เดี๋ยวเสกเดี๋ยวขอหาสตูแป๊บนึงสตูสตูดิโอ อ่า อ่ะเอาบัวแล้วกันมา มันนี่เลย นี่อันนี้คือขังศัตรู ขังไปเลยก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนถ้าไม่มีศัตรูก็ ก็ขังไม่ได้นะ ขังไม่ได้เลย ส่วนนี้ก็คือ skill แบบ นี่เป็นโล่เหมือนกันแต่จะเป็นแบบนี้นะ ซีแท็ก เออมันเรียกว่าซีแท็กหรือเปล่าไม่รู้ มา ตัวต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน มาตัวต่อไป เฮ้ย Cannonball bug ใช่ อันนั่นแหละทำไมถึงมันแปลงร่างไม่ได้วะ Cannonball ทำไมมันแปลงร่างไม่ได้อะ ยังไงวะ เนี่ยมันบั๊กเนี่ย เดี๋ยวมีอีกอันนึงเนี่ย เดี๋ยวเราขอเอาใหม่ดิ อยู่ไหนวะ Cannonball หกสิบสี่อัน มันกดไม่ได้ มันกดไม่ได้ อ่ะข้ามไปเลย เป็น Stringfly แล้วกัน นั่นแหละบั๊กที่ผมเจอมา Stringfly นี่แบบ โห ตัวไม่อย่างแข็งเลย เดินหาอะไรไม่ได้เลย โอ้โห ก็มีความสามารถก็คือปล่อยเมือก เห็นนั่นแหละ ตัวต่อไป โฟอาร์ม เนาะอย่างเท่อะอย่างเท่ แต่ทำไมโฟอาร์มในเวอร์ชันนี้มันเตี้ยจัง มันเตี้ยจัง แม่งอย่างเตี้ยเลย อย่างเตี้ยสิ แม่งอย่างเตี้ย ความสามารถนี่แบบโหดมากเลย ไอแบบ อย่างแรงอ่ะ มา มา มานี่ เสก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 เนี่ย ตีอย่างแรงอ่ะ ตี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  ตีสิฟะ อันนี้ไม่เล่นเล่นนะคอมนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมสอนก๊อปบล็อกเป็นไอเทมของตัวเองนะ ก็ไปดูได้เลย แม้กระทั่งมือก็ก๊อปได้นะ แม้กระทั่งอยู่ในโหมดมือสำหรับในออมเลตหรือถ้าใคร เล่นใน Xbox หรือ เพื่อนชวนแล้วแล้วมีคนเกลียนก็ปรับแบบนั้นก็ก๊อปบล็อกได้นะ อืม เว้ยนอกเรื่องแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว มารีวิว addon ไม่ใช่มารีวิว แอป อ่ะ ตัวต่อไป อันนี้เคยรีวิวแล้วนะ ไปดูได้เลย ตัวต่อไปลิปจอน เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาน้ำก่อน น้ำ น้ำ นี่มีเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์ speed ไอ วี strength สาม jump boost ไอ วี ป้องกันสอง แล้วก็หายใจใต้น้ำ แล้วก็ แล้วก็ล่องหน ล่องหนต้องมีอยู่แล้ว ถ้าไม่มีก็ตัวก็จะบักบักอะ ส่วน Conduit Power อ่านถูกหรือเปล่าก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าอ่านผิดก็ ขอประทานอภัยด้วย Conduit Power Conduit Power ก็เป็นแบบ มองเป็น Night Vision และก็แถมหายใจใต้น้ำได้ด้วย และแถมเพิ่มการขุดเร็วประมาณมันรวมแบบ เอฟเฟกต์อะ มันรวมเอฟเฟกต์สามเอฟเฟกต์อะ เออเขาจะเพิ่มทำไมวะ เอฟเฟกต์ หายใจใต้น้ำอะ water อะไรนะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก งั้นคร่าวๆเลย ว่ายน้ำได้อย่างเดียว แต่แม่งช้าชิบหายเลย ไม่เหมือนเลย มาตัวต่อไป ไวมัช จะอัดจะอัดแบบเกม Ben เทนแม่งก็อัดไม่ได้นี่ถ้าเราอุ้ยถ้าเรากด shift นี่มันเหมือนการดมมากเลยมันเหมือนดมกลิ่นอะดู เนี่ยเนี่ยกด shift แม่งเหมือนดมกลิ่นเลย โอเคก็มีแค่นั้นแหละปิดดีกว่า มาตัวต่อไป Accelerate แม่งไม่มีความสามารถเหี้ยอะไรเลยมีให้วิ่งไว แค่นั้นแหละจบจบ จบสักที มาอัปเกรดอัปเกรดนี่แบบ ผมรับไม่ได้อะอัปเกรด ทำไมถึงเขาต้องทำแบบเนี้ยอัปเกรดมันต้องเท่สิ แม่งกลายเป็นแบบนี้ไม่จริงนะอัปเกรดนายเป็นแบบนี้ไม่ได้ แม่งตัวอย่างโคตรทุเรศเลยนี่เป็นรถของเควินได้ในเวอร์ชัน Alien Force และ Ultimate Alien หรือ Omniverse หรือเปล่าวะ ก็พ่นเลเซอร์ได้นะ แม่ง bug เนี่ย bug เป็นเลเซอร์ อันที่สอง มาอันตัวต่อไปข้ามไปเลย ไว้วาย ไปแปลงร่างสิ เหมือนจะบั๊กไปตัวหนึ่งแล้วเอ้า ผมก็แปลงร่างได้นี่ไว้วาย แม่งทำไมครั้งนี้มันแปลงร่างไม่ได้บั๊กอีกแล้ว อ่ะตัวต่อไปเวบิ๊ก บิ๊กจริงๆ ผมไม่ชอบเลยอ่ะ พอเวลาเดินแบบมันมันไม่สามารถกระโดดได้อะมันก็ให้แบบ พอเวลากระโดดแบบเนี้ยไม่เหมือนบินเลยเหมือน Ultimate Way Big อะ แต่พอเวลาเดินแม่งพื้นกลายเป็นแบบเนี้ย เออมันไม่เท่เลยอะ แม่ง เดี๋ยวแม่งทำเซิร์ฟคนอื่นพังอีกเนี่ย ทำไมเขาไม่ลบวะ อืม ผมเกือบจะทำบ้านตัวเองพังเลยนะ นั่นแหละ ก็มีความสามารถพ่นลำแสงอูนชาแมนได้ ไป ไปตัวต่อไปทำไมไว้วายมันไม่ได้อะทำไมไว้วายมันไม่ได้ มันยังได้เลยความสามารถก็เป็นพืชนะ อ่ะ เนี่ยความสามารถของไว้วายเดี๋ยว เดี๋ยวเอามาก่อนเลยความสามารถของไว้วาย เอามาเลยเล่นไม่ได้ก็เอาความสามารถของไว้วายมา เนี่ยความสามารถก็ พอเวลาแปลงร่างปุ๊บมันก็จะเพิ่มแบบนี้เลยแปลงร่างปุ๊บมาแบบนี้เลย skill นี้ก็คือแบบ อะไรนะ ขังแบบ ขังแบบพวกสัตว์อะสัตว์ต่างๆอะเออเนี่ย skill ของไว้วาย ส่วนแคนนอนโบพอเวลาวิ่งปุ๊บอะก็จะกลายเป็นลูกบอลนะอันนี้มันไม่มี เออไม่แปลงร่างไม่ได้ bug อย่างเยอะเลยตัวนี่แหละก็มี bug เหมือนกัน แปลงร่างหน้าตา หน้าตา ดูหน้าตามันสิ ทุเรศชิบหายเลยแม่งแม่งไม่มีหน้าตาบั๊กอีกเลย มาตัวต่ออันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือล่องหนมา แปลงร่างสิตัวต่อไป เบนวูฟ มันเรียกยังไงนะ ขอเรียกเป็นเบนวูฟแล้วกัน ความสามารถก็พ่นพ่นเออ อะไรนะ มันเรียกว่าอะไรวะ เครื่องคลื่นคลื่นคลื่นเสียงเออ ตัวต่อไปแฟกเกอร์สไตล์มันไม่ใช่เอเลี่ยนหรอมันมันเป็นมนุษย์นะมั้ง นี่ความสามารถสายฟ้า โอ พี ไป โอ พี ไป แต่แม่งแฟกเกอร์สไตล์แม่งไม่กันไฟอ่ะ โอ้โหแม่งโดนไฟสายฟ้าตัวเองอ่ะเออแม่ง บางครั้งก็โดนนะ อันนี้อัพชัก แม่งไม่กินเลย แม่งปล่อยอย่างเดียว เหมือนมันจะไม่กินโอเคช่างแม่ง จะรีบรีวิวรีบเร็วๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอไปอัพโหลดเดี๋ยวแม่งจะช้าอีก ตัวต่อไปไอกลาย นี่พ่นลำแสงอันใหญ่ส่วนนี้ก็คือพ่นลำแสงอันเล็ก มาตัวต่อไปรีบๆไอเอบิลี่ อันนี้คือมัมมี่เป็นมัมมี่ อันนี้มันน่าจะไม่บั๊กนะ ช่างเถอะ ทุกทุกคนเห็นไหมเนี่ย ปรับเป็น time set day ก่อน โอเค ตัวต่อไป รีบเร่งรีบตัวต่อไปดิโต้ ไม่รู้ว่าเขาทำขาดไปปะ มันขาดไปตัวหนึ่งปะวะ น่าจะไม่ขาดอะไอ้ตัวต่อไปดิโต้ ไม่ทำไมมันมันมันแยกร่างรัวๆไม่ได้แล้วแถม ผมไปตีกับ พวกหมูหมากาไก่อ่ะเออ แม่งไม่โจมตีโจมตีแต่ monster ดูนาฬิกาโมเดลสิยังสวยเลย สวยมากเลย มาตัวต่อไปเกมแมทเชอร์ ก็ไม่ความก็ไม่มีความสามารถนะ อะไรก็ให้ redstone torch นะ มา ก็จบ ตั้งสามสิบสองอัน มา ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ add-on นาฬิกา Ben เทนเดี๋ยวขอให้เขียวอ่ะ แล้วก็ถุย item อื่นๆออกไป เอา item ออกไปโอเคอย่างนี้แหละเรียกหล่อเท่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะรีวิว add-on Ben เทนจบแล้วก็ กดไลค์ให้ผมด้วยนะ ไม่รู้ว่า ผมเมื่อไหร่ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะอัดเอสเอออะไรนะ map Roblox ได้ยังไง หรือผมต้องไปก๊อปคลิปชาวบ้านคนอื่น ผมไม่ก๊อปดีกว่า เดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์เขาอีก เออ ใครมีแอปอะไรดีๆ มาอัดวิดีโอดีๆ ก็ฝากด้วยนะ ไอ้นี่ผมใช้อยู่นะ แอปแอปอัดวิดีโอเนี่ย แม่งอย่างกากเลย จังกาก มันกากจริงนะ แอปอัดวิดีโอของผมเนี่ย มันไม่ใช่ของผมดิ มันเป็นของส่วนรวม อืม ใครมีแอปอัดวิดีโอดีๆ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่ตัดต่ออะไรละ ขี้เกียจ ไม่ตัด ตัดสิฟ้า